เย็นนี้ก็อากาศดี เวลาพอเรานั่งอยู่ในที่ที่อากาศดีๆนะท่านทั้งหลายก็จะรู้สึกว่า สภาพแวดล้อมเนี่ยมีอิทธิพลต่อจิตของเราตั้งเยอะ นะบางที ต่อให้บางทีสภาวะจิตเรามันจะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตามทีแต่ว่าถ้าสภาพแวดล้อมไม่ดี มันก็มีอิทธิพลที่จะทำให้ใจของเราไม่ดีไปด้วยเนาะ บางคนเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดีเลย ต่อให้คนคนนั้นเนี่ยมีบุญเก่าดี แต่พ่อแม่ก็ดื่มเหล้า พี่น้องก็ตบตีกันเสียงดังทะเลาะเบาะแว้งในบ้านเต็มไปหมด ต่อให้คนคนนั้น พื้นฐานจิตใจดีเป็นคนมีบุญมาเกิด ก็กว่าจะพ้นจากสภาพแวดล้อมแบบนั้นไปได้ก็เล่นเอาจิตใจย่ำแย่ไปตั้งเยอะเหมือนกันนะโยม งั้นวันนี้ นะการที่ได้นั่งอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทแบบนี้นะก็ทำให้ ได้ความรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมมีความสำคัญเยอะ งั้นวันนี้การทำบุญอย่างหนึ่ง ที่มีความสำคัญ ก็คือพยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้แก่กันและกัน อย่าอารมณ์เสียใส่กันอย่าตะคอกใส่กัน เด็กบางคนถามพระอาจารย์ครับทำไมพ่อกับแม่ชอบตะคอกกันจังเลย ทั้งๆที่ตัวอยู่ใกล้กันเขาพูดเสียงดังกันจังเลย ก็เลยบอกว่าตัวเขาอยู่ใกล้กันลูก แต่ใจเขาอยู่ไกลกัน พอใจอยู่ไกลกัน นะก็ทำให้ต้องเสียงดังใส่กัน นั้นสภาพแวดล้อมสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง นะยิ้มให้กัน นะทักทายกันมีของเล็กๆน้อยๆก็ซื้อไปฝากกัน นะแค่ขับรถมาเจอตรงสี่แยกไฟแดงเห็นคนขายโดนัทเราก็ซื้อไปฝากกัน นะมันก็เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีของเล็กๆน้อยๆวันนี้ นะเดี๋ยวจะปล่อยปลาน่าจะอยู่สักประมาณ 200-300 ตัวนะประมาณ300 กว่าชีวิต เดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำแล้วเป็นปลาหมอ ก็ไม่ได้มีเคล็ดว่าปล่อยปลาหมอแล้วจะเหมือนกับให้มีหมอมารักษาโรคเราก็ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรประมาณนั้นนะ วันนี้โยม นะโยมจัดปลามาให้นะซึ่งบอกว่าวันนี้สะดวกกับการเป็นปลาหมอ ก็บางวันก็อาจจะเป็นปลาหมอบ้างบางวันก็อาจจะเป็นปลาช่อนอาจจะเป็นปลา อะไรที่เป็นสัตว์กินพืชก็ดูตามความเหมาะสมก็แล้วกัน นะโยมนะวันนี้ ข้าพเจ้า พระศักดาสุนทโร พร้อมด้วย ญาติพี่น้อง จะได้ปล่อยปลาจะได้ปล่อยชีวิตให้ไปสู่อิสระ ข้าพเจ้าปรารถนา เพียงแค่ว่าฝึกใจของตนให้มีความเมตตา ไม่อยากเห็นใคร ที่มีชีวิต ที่ไม่ดี ขอฝึกใจของตน ให้เป็นผู้ที่มีเมตตา ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงเป็นเหตุปัจจัยให้จิตใจของข้าพเจ้า มีความเมตตาเอื้อเฟื้อ เป็นการฝึกจิต ให้ละ ให้สลายความรู้สึกว่ามีตัวตนมีตัวเรามีของเรา เพราะความยึดมั่นว่ามีตัวเราของเราเนิ่นนานเหลือเกิน เวียนว่ายตายเกิด ยังต้องไปผุดไปเกิดและผุดเกิดมานานเหลือเกิน การกระทำวันนี้ก็หวังเพียงแค่ว่าฝึกจิตให้หยุดการผุดเกิดเสียทีละอัตตาตัวตนด้วยการปล่อยปลานี้ หวังให้ชีวิตเบื้องหน้าเป็นไปสู่การไม่มีชีวิตคือการไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกแล้ว ขอปล่อยชีวิตสัตว์เหล่านี้ ให้เป็นอิสระ เพื่อให้จิตนี้อิสระ ไม่ไปผูกไม่ไปมัดไม่ไปติดไปขัด กับกิเลสกองใดพยายามค่อยละค่อยสลายไป เพื่อความเจริญถึงซึ่งนิพพานในเบื้องหน้าขอสร้างเหตุปัจจัย ไปสู่พระนิพพานวันนี้นิพพานจะเกิดขึ้นวันใดก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้เอง ขอตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง นะอันนี้เป็นปลาหมอนะจะดราม่าหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ ปล่อยปลาหมอลงน้ำเนี่ยมันจะผิดไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าผิดนะ อนุโมทนาบุญ